เคยเอะใจกันบ้างไหมครับว่าในบ้านเราเนี่ยมันมีระบบศาลที่ทำงานคู่ขนานไปกับศาลยุติธรรมปกติที่เราคุ้นเคยกันอยู่ด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่พระราชบัญญัติธรรมนูญศาลทหารครับ เป็นกฎหมายที่สำคัญมากๆเลยนะ แต่หลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้จัก แต่กลับมีบทบาทอย่างยิ่งต่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศเราเลยครับ ลองนึกภาพตามกันง่ายๆเลยนะครับ สมมติว่ามีทหารคนหนึ่งไปทำผิดกฎหมายอาญาขึ้นมา คำถามคือ เขาจะไปขึ้นศาลไหนกันแน่ ศาลพลเรือนทั่วไปที่เราเห็นกัน หรือว่าเป็นศาลพิเศษ คำตอบของคำถามนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้เลย
และคำตอบก็คือ นี่เลยครับศาลทหาร ใช่แล้วครับ ตามกฎหมายเนี่ยศาลทหารจะขึ้นตรงกับกระทรวงกลาโหมเลยนะ คือถ้าจะให้พูดแบบบ้านๆเลยก็คือ เขาเป็นระบบยุติธรรมที่แยกออกมาต่างหากจากศาลพลเรือนเลย มีโครงสร้างมีผู้พิพากษาเป็นของตัวเองครบเซตเลยครับ
แล้วไอ้ระบบยุติธรรมที่ว่ามันขนานกันไปเนี่ย มันมีหน้าตา มีโครงสร้างการทำงานยังไง เรามาดูกันต่อเลย เอาจริงๆเรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ เพราะว่ามันดันไปคล้ายกับระบบศาลพลเรือนที่เราๆท่านๆ คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว นั่นก็คือระบบ 3 ชั้นนั่นเองครับ โครงสร้างเขาก็ตรงไปตรงมามากครับ เริ่มต้นที่ศาลทหารชั้นต้น อันนี้คือด่านแรกเลย ถ้าสมมติว่ายังไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน ก็สามารถอุทธรณ์ต่อไปได้ที่ศาลทหารกลาง และถ้ายังไงยังไงก็ยังไม่จบ ก็ไปสุดทางที่ศาลทหารสูงสุด ซึ่งตรงนี้แหละครับคำตัดสินถือว่าเป็นที่สิ้นสุดแล้ว คำถามต่อมาที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือ แล้วใครล่ะ ใครกันบ้างที่ต้องไปขึ้นศาลทหาร อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับ กฎหมายเขากำหนดขอบเขตเอาไว้ชัดเป๊ะเลย ดูตามในภาพนี้ได้เลยครับ หลักๆเลยนะก็คือกลุ่มคนที่เป็นบุคลากรในกองทัพนั่นแหละครับ แต่มันก็มีข้อยกเว้นที่น่าสนใจมากๆเลยนะ อย่างเช่น ถ้าเกิดทหารไปทำผิดกฎหมายร่วมกับพลเรือน โอเค แบบนี้คดีจะถูกส่งไปที่ศาลพลเรือนแทน เพื่อให้กระบวนการยุติธรรมมันเป็นไปในทางเดียวกันไงครับ
และนี่คือประเด็นที่ต้องบอกว่าสำคัญที่สุดของกฎหมายฉบับนี้เลยครับ เพราะว่าศาลทหารเนี่ยเขามีโหมดการทำงานอยู่ 2 โหมดที่มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย คือโหมดเวลาปกติ กับโหมดเวลาไม่ปกติ ซึ่งไอ้เวลาไม่ปกตินี่แหละครับ ก็คือช่วงเวลาที่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกนั่นเอง
แล้วพอประเทศเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าเวลาไม่ปกติ หรือก็คือมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกขึ้นมาเมื่อไหร่ เชื่อไหมครับว่าอำนาจและบทบาทของศาลทหารเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย
โอ้โห ตารางนี้สรุปให้เห็นภาพชัดแจ๋วเลยครับ คือพอกฎอัยการศึกถูกประกาศใช้ปุ๊บนะ อย่างแรกเลยอำนาจศาลทหารเนี่ยขยายไปถึงพลเรือนได้เลยนะครับในบางคดี ที่สำคัญไปกว่านั้นอีกคือ ผู้เสียหายจะไปฟ้องคดีเองไม่ได้แล้วนะ ต้องผ่านอัยการทหารเท่านั้น และจุดที่พีคที่สุดที่กระทบมากที่สุดเลยก็คือ สิทธิในการอุทธรณ์ครับ มันหายไปเลย
แล้วเรื่องการอุทธรณ์ล่ะ สิทธิขั้นพื้นฐานเลยนะ ในการต่อสู้คดีเนี่ย มันจะเป็นยังไงเมื่ออยู่ในสภาวะไม่ปกติ ประเด็นเนี้ยน่าสนใจมากๆครับ นี่คือข้อความที่ยกมาจากตัวบทกฎหมายแบบคำต่อคำเลยนะครับ สั้นๆ ง่ายๆ แต่ทรงพลังมาก ห้ามอุทธรณ์หรือฎีกา ความหมายมันก็ตรงตัวเลยครับคำตัดสินของศาลทหารในเวลาไม่ปกติเนี่ย จบคือจบไม่มีไปต่อ สรุปให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ ในเวลาปกติเนี่ย เส้นทางของคดีมันก็เหมือนถนนที่มีทางแยกให้เราไปต่อได้อีก แต่พออยู่ภายใต้กฎอัยการศึกปุ๊บ มันกลายเป็นถนนวันเวย์เลยครับ ที่พอศาลชั้นต้นตัดสินปั๊บ สุดสายจบเลย มันแสดงให้เห็นถึงความเด็ดขาดของกระบวนการยุติธรรมในสภาวะพิเศษจริง ๆ ครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะครับว่ากฎหมายฉบับเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือเป็นเรื่องของทหารอย่างเดียว แต่มันคือภาพสะท้อนเลยนะว่า รัฐมองเรื่องความยุติธรรมต่างกันยังไงในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน หัวใจสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ก็คือ กฎหมายฉบับนี้ได้สร้างกรอบการทำงานของศาลไว้ 2 โหมดที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง โหมดหนึ่งสำหรับยามสงบ และอีกโหมดหนึ่งสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งมันยืดหยุ่นแต่ก็ทรงพลังมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะครับว่า การมีอยู่ของระบบยุติธรรมที่มีสวิตช์ที่สามารถเปิดปิดสิทธิบางอย่างได้แบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับการหาจุดสมดุลระหว่างความมั่นคงของชาติ กับความยุติธรรมของประชาชน นี่คือคำถามใหญ่ ๆ ที่กฎหมายฉบับนี้ทิ้งไว้ให้เราขบคิดกันครับ